สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องใบบุญบัวนะคะ วันนี้พี่บัวอยู่ที่บ้านสวนยินดีค่ะ กลับบ้านทุกวันอาทิตย์นะคะ แวะมาดูสวน จะเห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้โพสต์ขายมะแป่มกับผักสาบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของบ้านสวนยินดียังมีจำหน่ายตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะแป่มต้นเล็ก หรือว่าผักสาบผักอีนูนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นมะแป่มนี่เดือนนี้เดือนธันวานะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีหกสี่เนาะ แต่ว่ามะแป่มที่เราเห็นข้างหน้านี่คือชุดดอกของฤดูกาลที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะว่ามันจะติดลูกในปีหน้าเนาะ แต่ว่าไอ้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นดอกมะแป่มก็จริงนะคะ แต่เป็นดอกตัวผู้มันจะไม่ออกผลนะคะ สังเกตยังไงว่าเป็นดอกตัวผู้อย่างแรกก็คือมันเป็นกระจุกนะคะ เป็นกระจุกเป็นช่อแบบเนี้ยนะคะ และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ ดอกตัวผู้ต้นตัวผู้จะออกดอกก่อนต้นตัวเมียนะคะ ตอนนี้ต้นตัวเมียยังไม่ติดดอกนะคะ ที่ออกมาก่อนนี่จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย ถามว่าตัวผู้มีโอกาสติดผลไหม ไม่มีนะคะ ถึงมีก็น้อยมากๆนะคะ ในต้นที่เป็นต้นกระเทย เอ่อ ต้นที่เราเรียกว่าต้นกระเทยก็คือเขาจะมีเหมือนกับโดยหลัก หลักๆเขาก็คือเขาจะเป็นดอกตัวผู้นะคะ แต่ว่าบางปีเขาก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับมีดอกตัวเมียผสมมาสักดอกสองดอกนะคะ ในหนึ่งต้น แล้วก็จะออกผลนะคะ ซึ่งปกตินะถ้ามันเป็นต้นตัวผู้มันจะไม่มีผลเลย แต่ว่าถ้าเขาเป็นต้นที่เป็นเหมือนกับ เอ่อ ภาษาเราเรียกว่าต้นกระเทยนะคะ เขาจะมีผลอยู่ เพียงแต่ว่าจะไม่ดกนะคะ โอกาสเกิดผลก็จะน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เดี๋ยวพามาดู โอ้ แดด นี่เห็นไหมคะ ช่อเกสรเขา อันนี้ตัวผู้แน่นอน เป็นแบบนี้ เป็นช่อนะคะ ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะออกดอกแบบเดี่ยวนะคะ ก็คือเหมือนกับช่อแบบเนี้ย จะมีดอกอยู่ดอกเดียวหรือสองดอกนะคะ แต่ถ้าออกมาเป็นกระจุกแบบเนี้ย ตัวผู้แน่นอนนะคะ แต่ถามว่าตัวผู้ดอกมันเอาไปทำอะไรได้ไหม ทำได้นะคะ ประกอบอาหารได้ เหมือนกับไปทำพวกยำพวกอะไรนะคะ เพราะว่าดอกเขาก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนกับยอดเหมือนกับผลของเขานั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยกินเหมือนกับยำ ยำดอกผักติ้วไหมคะ ดอกผักติ้วของภาคอีสานนะคะ ไอ้ดอกพวกนี้ก็เอาไปยำได้เหมือนกันนะคะ ก็จะให้รสเปรี้ยวเนาะ ถ้ายอดอ่อนเนี่ยก็กินได้นะคะ ถ้าเป็นยอดอ่อนให้รสเปรี้ยวเหมือนกันใส่ต้มไก่ต้มปลานะก็จะให้รสเปรี้ยวเหมือนกับเราใส่อะไรเนาะยอดผักติ้วยอดใบมะขามอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่มาดูอีกเรื่องนึง เขียวปื้อ ดกมากๆ ดอกตัวผู้ดกมากๆ ช่วงนี้มันหน้าแล้งนะคะ ก็จะเร่งให้น้ำมะแป่มอยู่ แต่ว่ามะแป่มที่ปลูกลงดินเขาก็จะรากเขาเยอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงเขากำลังออกดอกเราก็จะให้น้ำเขาเต็มที่นิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นดอกตัวเมียออกดอก แล้วถ้าแบบขาดน้ำเขาจะร่วงไปเลยนะคะ เราก็จะไม่ เราก็จะไม่มีผลมะแป่มนะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเมีย โอ้นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ตัวเมียแบบนี้นะเขาจะออกมาดอกเดียวๆแบบนี้นะ ก็คือปลายช่อเขาจะมีหนึ่งหนึ่งดอกหรือสองดอกนะคะ แบบนี้นี่ มันก็เป็นตัวเมียนะคะ อ๋อไม่โฟกัส โฟกัสไหมเนี่ย โอเคนี่เห็นไหมคะ นะคะ ดอกเดียวเป็นตัวเมียนะคะ เอ่อ ที่ปลูกไว้รวมๆกันมันจะมีทั้งต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย แต่ว่าสังเกตดูง่ายๆ ตัวผู้ออกดอกก่อนนะคะ ตัวเมียจะออกทีหลังนะคะ เนี่ยเห็นไหมเต็มเต็มต้นเต็มนี้มีแต่ดอกตัวผู้หมดเลย ตัวนี้ผูกเชือกไว้นะคะ ผูกเชือกไว้ให้รู้ว่าเป็นตัวเมียนะคะ ต้นมะแป่มต้นเล็กเราขายต้นละสามสิบห้าบาทเองนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ก็จะมีค่าจัดส่ง เดี๋ยวสอบถามมาได้นะคะว่าค่าจัดส่งเป็นยังไงก็จะแพงนิดนึงนะคะ ถ้าส่งทั้งต้นทั้งถุงดำเนาะ แต่ว่าสามสิบห้าบาทนี่ก็คือลุ้นเพศเอานะคะ จะไม่ได้เป็นตัวเมียเนาะ เพราะว่าเราพวกต้นเล็กๆ อายุไม่เกิน สามสี่ ปีที่เราขายเนี่ยมันจะบอกระบุไม่ค่อยได้ว่าเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย จนกว่ามันจะออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูมะแป่มฝั่งนี้นะคะ มะแป่มฝั่งนี้เป็นมะแป่มที่ปลูกประมาณสามปีนะคะ สองปีกว่าๆสามปี แต่ว่าตอนเป็นต้นกล้ากี่ปีก็ไม่ได้นับนะคะ ปรากฏว่าปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วมีเอ่อ ออกดอก ออกดอกเป็นบางต้นนะคะ ปีนี้พี่บัวก็มาดูเนี่ย อันนี้มันยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ว่ามันเหมือนดอกมันเป็นกระจุกนะคะ แต่ว่าก็มีดอกเดียวนะ ดอกเดียวสองดอกอะไรประมาณนี้ ก็ต้องลุ้นเอาว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะตอนนี้ เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึง แต่ว่าอาจจะมีแนวโน้มเป็นตัวผู้นะคะ เพราะว่าเขาอายุยังไม่ถึงห้าปีนะคะ ปกติมะแป่มจะออกผลประมาณปีที่ห้านะคะ ปีที่ห้าขึ้นไปนะคะ หรือว่าถ้าสมบูรณ์ ก็มีบางต้นที่ออกตั้งแต่ปีที่สามหรือปีที่สี่นะคะ แต่โดยโดยค่าเฉลี่ยของมะแป่มที่เคยปลูกแล้วก็สังเกตดูนะคะ จะอยู่ที่ห้าปี บางต้นก็หกปีเจ็ดปีก็มีนะคะ ถึงออกผลนะคะ ก็คือปีที่ห้าบางทีมันออกดอกมันเป็นดอกตัวเมีย แต่ว่าไม่ติดลูกนะคะ ปีถัดมาก็ออกดอกอีกก็ไม่ติดลูกอีกอย่างเงี้ย ก็คือดอกร่วงหมด ปีที่เจ็ดค่อยติดลูกเต็มต้นอย่างนี้ก็มีนะคะ มันแล้วแต่จริงๆ แต่ว่าบางต้นก็แบบปีเดียว ปีเดียวรู้เลยว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ เพราะมันนันออกดอกมาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นตัวผู้ส่วนใหญ่เราก็จะเอาไปทาบกิ่งนะ ไปทาบกิ่งตัวเมียนะคะ นี่ก็เป็นมะแป่มอายุประมาณสามปีของพี่บัวนะคะ สูงและท่วม ยังไม่ท่วมหัวเท่าไหร่ สูงประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ปลูกกลางแจ้ง แต่ว่ามันก็จะได้ร่มจากบ้าน ร่มจากต้นมะพร้าวอยู่นะคะ ปกติมะแป่มเขาจะอยู่เป็นไม้ชั้นสองเนาะ ถ้าเขาอยู่ในป่าตามธรรมชาติของเขา เป็นไม้ชั้นสองก็คือจะมีไม้หลัก เอ่อ เป็นไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นให้ร่มเงากับเขานะคะ อันนี้ถ้าเราปลูกกลางแจ้งเลยส่วนใหญ่มักไม่ค่อยงามนะคะ ไม่โต แต่ก็เลี้ยงไม่ตายอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเขามีร่ม มีร่มเงา ประมาณว่าเป็นไม้ชั้นสองนี่เขาจะโตเร็วนิดนึงนะคะ โตเร็วนะคะ แล้วก็งามเร็วมาก บรรยากาศบ้านสวนยินดีหน้าแล้งก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ต้นมะแป่มของเราก็จะมีทุกมุมเลยนะคะ ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ทุกมุมเลย เพราะว่าถึงมันจะเป็นตัวผู้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าเราเก็บยอดมันไปกิน กินกับต้มไก่ ใส่แกงอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ยอดก็งาม แต่ว่าฝุ่นเยอะๆ เขาทำถนนฝุ่นเลยปลิวเข้ามา สังเกตดูไอ้ที่ปลูกไว้กับต้นไม้อื่นนะคะ ประกบกับต้นไม้อื่นเขาจะโตเร็วมาก อันนี้น่าจะสองปี สองปี สามปี อ้าว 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 เขาขึ้น เขามีดอกแล้วค่ะ เพื่อนๆ เออ มีดอกแล้ว ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ ลุ้นนะนะ อันนี้มีดอกเดียว แต่อันนี้เป็นช่อนะคะ อ๋อ เป็นปีแรกที่เขาติดดอก ติดดอกเองโดยเป็นต้น ถ้าได้เป็นต้นตัวเมียก็จะเป็นตัวเมียโดยธรรมชาติของเขานะคะ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในกระถางที่มันติดดอก อันนั้นจะเป็นต้นทาบกิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทาบกิ่ง นี่ต้นทาบกิ่งจะใส่กระถางไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าพอดีปีนี้มันลืมไปแล้วว่าไอ้ต้นไหนที่มันออกดอกแล้ว คือเราทาบกิ่งก็จริงแต่ว่าบางทีเขาจะยังไม่ออกดอกนะคะ ก็คือความสมบูรณ์ของต้นมันยังไม่พร้อมเนาะ พวกนี้จะทาบกิ่งเกือบทั้งหมด อันนี้ต้นดอกแก้วนะคะ นะคะ เอ้า ตัวนี้ออกดอกแล้ว เดี๋ยวลุ้นไปเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ถ้าดอกแบบนี้แล้วยังดูไม่ออก ต้องให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยก่อน โอเคค่ะ ก็เอามะแป่มตอนออกดอกมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากสั่งซื้อมะแป่มหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมสวนมะแป่มก็ติดต่อมาได้นะคะ บ้านสวนยินดี ยินดีให้บริการจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย